เป็นเมนูที่ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ น้ำเนี่ยแซ่บๆนะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานถ้าอยากทานก็ลองทำดูนะครับผม น้ำเนี่ยแซ่บๆนะ คล้ายๆกับต้มคล้ายๆต้มเล้งนะครับผมต้มเล้ง นะครับเราต้มสองรอบนะครับผม เครื่องนี้เราจะปรุงที่หลังนะครับผมปรุงจากที่ปรุงเสร็จแล้วเราก็ เครื่องนี้เป็นจะแซ่บกับน้ำมัน เปื่อยดีมากเลยครับผมเปื่อยดีมาก สดน้ำ เห็นตีนหมดพี่น้อง เห็นตีนนะครับตีนไก่ เปื่อยอ้ำล่ำเลยพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องแซ่บอีหลี หูบาย ไงนะบอกเลย ดูด้วยหูบายแบบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาครับมื้อนี้ได้เมนูนะครับผม ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามา น้ำจะอมเค็ม หวานนิดนึงโอ้โหแซ่บ น้ำเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง น้ำเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง เห็นตีนบ่พี่น้อง เห็นตีนบ่นะครับ ตีนไก่ เปื่อย เปื่อยอำลำเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป แซ่บครับพี่น้อง เครื่องนี้เราจะปรุงทีหลังนะครับผม ปรุงจากที่ปรุงเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเพื่อนๆอยากทาน ถ้าอยากทานก็ลองทำดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากทาน ถ้าอยากทานก็ลองทำดูนะครับผม แกอย่าบอกเลย มาด้วยหัวใบแบบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับผม ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามา แซ่บครับพี่น้อง คล้ายๆกับต้มคล้ายๆต้มเล้งนะครับผมต้มเล้งนะครับเราต้มสองรอบนะครับผม เห็นตีนบ่พี่น้อง เห็นตีนบ่นะครับตีนไก่ เปื่อยเปื่อยอ้ำล่ำเลยพี่น้อง คล้ายๆกับต้มคล้ายๆต้มเล้งนะครับผมต้มเล้งนะครับเราต้มสองรอบนะครับผม เปื่อยดีมากเลยครับผมเปื่อยดีมาก สดน้ำ น้ำเนี่ยแซ่บๆเนี่ย ตีนไก่ตักใส่นะครับผมตักใส่ถ้วยนะครับ จะได้ทานได้หลายรอบ ต้มรอบแรกก็ให้มันเปื่อยก่อนนะครับแล้วต้มรอบสองเราใส่ข่าตะไคร้ จะได้มีกลิ่นหอมๆ โดย ต้นหอมผักชีก่อนนะครับผม นี่แซ่บๆครับพี่น้อง เรียกว่าซุปเปอร์ตีนไก่ครับพี่น้องซุปเปอร์ตีนไก่นะครับน้ำใสๆเลยครับพี่น้องเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป ถ้าเพื่อนๆอยากทานถ้าอยากทานก็ลองทำดูนะครับผมแวะมาทานข้าวด้วยกันเด้อข้าวเที่ยงนะครับผมมาพี่น้องมาสดน้ำร้อน เป็นตานัวนะครับผมเป็นตานัวเลย นะครับ มาพี่น้องมาทานข้าวเลย เครื่องเป็นตาแซ่บครับน้ำมัน น้ำจะอมเค็ม หวานนิดนึงโอ้โหแซ่บ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป ร้อนร้อน เครื่องอยู่ข้างล่างนะครับผมเครื่องอยู่ข้างล่าง คล้ายๆกับต้มคล้ายๆต้มเล้งนะครับผมต้มเล้ง นะครับเราต้มสองรอบนะครับผม แซ่บคักพี่น้องแซ่บอีหลี กูบาย เครื่องเป็นตาแซ่บครับ น้ำมัน ไงนะบอกผมเลย บ่ได้ผมไปแบบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับผม ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาด้วยครับ มื้อนี้ครับ พวกครับ แซ่บๆ กับลำสายซิ่งนะครับพี่น้อง แซ่บๆ กับลำสายซิ่งเนี่ย มาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง มา ทางใกล้ทางไกล จังหวัดไหนเขตไหนก็มาทักทายทานข้าวด้วยกันนะครับ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอีหลี โอ้บาย แซ่บคักพี่น้อง